จะถ่ายยัง
ประมาณยี่สิบนาทีแล้ว
เอาถ่ายแล้ว เอาว่าไงนะครับ
เออพี่คะกับหัว
อ๋อ
เออถูกแล้ว จะถามว่าเออ
โอ้ตะกี้ดีมากสนุกมาก
ยังยังค่ะยัง คิดว่าโจฮันเวอร์ปกติกับโจฮันใน special โจฮันนอตมีอะไรเหมือนหรือต่างไหมคะ
เป็นโจฮันเวอร์ชั่นที่ใน special นะ เป็นเวอร์โจฮันเวอร์ชันที่รู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยอะดูน่ารัก ดูแบบอุ้ยน้องนอตของพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบ in love สุดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีจังหวะที่โจฮันเขาก็ต้องดื้อๆหน่อย เพราะว่าเขาก็แต่ข้างในลึกๆอะเขาก็ยังคิดถึงนอตอยู่นึกออกไหมคือคิดถึงนอตเขาเลยทำอย่างนี้อ่าสมการแกะเชื่อมโยงเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าบทมันน่ารักมาก
โอเค
รอดูเหมือนเหมือนเหมือนเอาแม็กกี้บาร์มาเขียนอะกล้าดียังไง
อ่ะแสดงว่าไมกี้บาร์คือเป็น
ไม่รู้เขาหลอกหลอกหลอก
แล้วก็หอมใช่ไหม
ว่า
ใช่ หอมหนึ่งที
ปุ๊บแล้ว
ไม่ได้หอมตั้งวันนึงแน่
ไม่ต้องหอมทั้งวันนึงเนี่ยนี่
เพิ่งหอมไปเมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อเช้าเอง
จะงงจะงอนอะไรนี่เอาอะไรเนี่ย
ไปแล้วก็หัน
เหมือนกันครับ
หันหลังไป
ไม่เอาแล้วนะ
หันหลังก่อน
เลิกงเลิกงอนกันแล้วแต่พี่โจต้องทำตัวดีๆนะครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
ใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บน้องก็หยิบใบเสร็จมานี่คอมใหม่แล้วก็หันหลังพี่โจก็เข้าไปก่อนอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะเข้าไป
แต่ว่าพี่โจทำอะไร
บิ๊บบ๊อบบ๊อบ
พี่โจทำอะไร
ผลักตัวออก
พี่โจพี่โจทำอะไรน้อง
ก็ อ่าใช่
น้องไปอาบน้ำดีกว่าไปด้วยดิเฮ้ยใจนั่น
น้องเอาน้องไปไปจังหวัดไหนครับ
อ๋อเดี๋ยวผมไปมาจากเจียงใหม่จ้า
ไปเชียงใหม่เหรอครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้นะครับเราถ่ายซีนที่วัดเสร็จหมดแล้วนะครับ เรียกว่ามาหาพ่อของน้องนอนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ
สบายของ
สู้ๆนะครับทุกคนยังไงฝากติดตาม special โจฮันนอร์ธด้วยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้
สบาย
อันนี้ใครคะ
โจครับ ผมโจ
ได้ได้มีมแน่
ไม่ไม่ได้กลัวอะไรหรอก ตอนเนี้ยกลัวพริกแกงมากเลย
เฮ้ย ยิงฟันก่อน
ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเปล่า
เออ
ไหน เช็คก่อน
เฮ้ยติดส้มไหมเนี่ยติดส้ม
มีเหรอ
แปรงฟัน
มีเหรอ
ดวงมาเริ่มเลย
ปกปกปกสวนไว้
บวกสวนไว้ในนั้นเลย
นั่งเลยเหรอ
มึงลองโชว์ให้กล้องดูไหมล่ะ
จริงเหรอ
ไม่มี
ไม่ชอบไหนวะ
มีเหรอไม่เห็นเลย
จริงๆก็คืออะไรว่าแผนการตลาดนี่คือเข้าได้ยังยังฟันยังฟันก็เข้าได้นี่คือแผนการตลาด
ถูก
โอเค แปรงฟันก่อนไป
รีวิวครึ่งวันหลังก็คือว่าเดี๋ยวรีเปียรีวิวครึ่งวันหลังนะครับ บทก็คือสนุกสนานนะครับ มันจะมีการตัดแบบเขาเรียกว่าอะไร swap swap นะฮะ ให้ทุกคนได้แบบกรีดการ์ดกัน ฝากด้วยนะครับ ครึ่งวันหลัง แล้วอะไรกับหัวหัวไปแล้วอะ คิวสี่
จบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เหลือคิวหนึงคิวสุดท้ายละ
คิวสุดท้ายเดี๋ยวมาเจอกันคิวสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะ
โอเคครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับผมโจนัส Special แล้วเจอกันใหม่
ครับทางที่ดีอย่าเจอในทรงนี้นะฮะ ไปเจอทรงอื่นที่
เท่ตายตรงนี้
เฮ้ย